นะคะ เอฟ ซี แม่เพ็ญก็กลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องเป็นคลิปที่ สาม ของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด เนาะ เพราะว่ามื้ออื่นรัฐบาลไทยหวยใหญ่เราจะออกแล้วเนาะ แม่เพ็ญก็จะนำเสนอแนวทางหรือว่ามาสรุปหรือว่ามามีโค้งสุดท้ายของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ใดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่อง ในคลิปนี้เนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องก็ต้องเบิ่งคลิปให้จบด้วยนะคะ เพราะว่ามื้อนี้มาเด่นมาใหม่ก็คือของตาปากน้ำโพเขาฝากมาเนาะ แล้วก็ของอาจารย์ไสว อ่า ส่วนโค้งสุดท้ายของแม่ค้าแล้วก็ของพ่อเกลียงนะคะ ก็มาแล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญลงนำคลิปนี้แหละให้เทื่อเดียวเลยเนาะ จะบ่เฮ็ดหลายคลิปนะคะ ฝากเบิ่งให้จบนะคะ แล้วก็เทียบเทียนใส่กัน เอาไปพิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อเนาะ อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆคลิปด้วยนะคะ มาเบิ่งค่ะแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ แม่เพ็ญก็ได้ลงคลิปให้ไปแล้วเนาะ อันนี้ก็มาทวนคืนก่อนเนาะ อาจารย์อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้มาบนวิ่งสองตัวเดียวนะคะ ชุดสามตัวบนมีหกหกสอง สองเจ็ดสอง ชุดสองตัวบนมีหกสองกับเจ็ดสอง ส่วนล่างค่ะล่างวิ่งเก้าเม็ดเดียว เก้าเจ็ดกับเก้าห้า เน้นที่เก้าเจ็ดเนาะ ข้างบนเน้นที่หกสอง เอฟ ซี ทั้งช่องกะซื้อบนกันล่างซื้อล่างกันบนไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าเลขอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์จะเป็นแบบนี้นะคะ บ่ว่าจะเป็นลาว บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยเนาะ จะสลับกันอยู่นะคะ เนาะ กะกันไว้หน่อยๆนะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อ แนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด บนวิ่งสอง เม็ดเดียว ชุดสามตัวบน หกหกสอง สองเจ็ดสอง เน้นที่ หกหกสอง ส่วนชุดสองตัวบนมี หกสอง กับเจ็ดสอง เน้นที่ หกสอง ส่วนล่างค่ะ ล่างวิ่งเก้าเม็ดเดียว มี เก้าเจ็ด กับ เก้าห้า เน้นที่ เก้าเจ็ด เม็ดเดียวนะคะ มาต่อที่ของแอดมารวย สำหรับของแอดมารวยวิ่งลูดบนล่างเด่นหกกับเจ็ดนะคะ ชุดสามตัวบน หนึ่งหกเก้า เม็ดเดียว ชุดสองตัวมี หกหนึ่ง หกเก้า เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เน้นที่ หกหนึ่ง กับ หกเก้า นะคะ ของแอดมารวยค่ะ งวดนี้แอดมารวยหรือว่าแม่มารวยให้วิ่งลูดบนล่างรัฐบาลไทย หกกับเจ็ดนะคะ ชุดสามตัวบน หก หนึ่งหกเก้า ชุดสองตัวบนล่างมี หกหนึ่ง หกเก้า เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เน้นที่ หกหนึ่ง กับ หกเก้า ค่ะ ได้แล้วเนาะไปต่อนะคะ ของน้องเพชรนำโชคเออน้องเพชรนำโชคเพิ่งให้มานะคะ เอฟ ซี เนาะนี่ค่ะน้องเพชรนำโชคให้มาแล้วงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะที่ว่าน้องเพชรนำโชคที่ให้แนวทางฮานอยและลาวอยู่ในช่องแม่เพ็ญทุกมือนั่นแหล้วเนาะเพิ่นให้เพิ่นให้มาค่ะรัฐบาลไทยงวดนี่ลืมเขียนวันที่เห็นบ่ค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญ วันที่สิบหก งวดวันที่สิบหกเนาะของน้องเพชรนำโชค งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะอ่า ที่ไหนล่ะ สิบหกทับเจ็ดทับหกแปดเนาะ นี่ค่ะ งวดนี้เป็นงวดแรกวิ่งลูดบนล่างเด่นที่สามเม็ดเดียวจับคู่ให้มีสาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม เก้ากับสาม หนึ่งส่วนเลขฝันนะคะเลขฝันของเพิ่นมีชุดสามตัวก็คือสามศูนย์เก้า สองสามสี่แล้วก็มีห้าแปดนะคะสองสามสี่เมื่อนั้นเพิ่นได้สามตัวโต๊ดเนาะลาวเนาะเพิ่นบ่ได้บอกอยู่ในอัน เพิ่นบ่ได้เขียนลงพร้อมกับเลขสูตรให้นะคะเนาะเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยเอามาตามรัฐบาลไทยนำเนาะ ค่ะ ของน้องเพชรนำโชคนะคะ งวดนี้เปิดตัวเป็นงวดแรกเนาะรัฐบาลไทยเฉพาะรัฐบาลไทยนะคะส่วนลาวพัฒนาและฮานอยหลายๆคนคงจะเห็นผลงานของ น้องแกแล้วนะคะ อ่ะ มาลุ้นรัฐบาลไทยงวดแรกนะคะวิ่งลูดเด่นสามเม็ดเดียวบนล่าง จับคู่สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม เก้า สาม หนึ่ง เลขฝันมีสามศูนย์เก้าแล้วก็สองสามสี่แล้วก็เลขสองตัวก็ห้าแปดนะคะ แคปหน้าจอเด้อ ไปต่อค่ะ มาต่อที่เลขวิ่งของแม่ค้านะคะ แม่ค้าให้แม่เพนมางวดที่งวดแรกนะคะชุดแรกให้มาบนวิ่งศูนย์ล่างวิ่งห้านะคะแต่ว่าเพิ่นว่า ผู้ใดมักก็เอาผู้ใดมักก็ผ่านได้หรือว่าจะ จับคู่ใส่กันก็ได้เนาะแต่ว่าโค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายแกให้มาบนวิ่งสี่เม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ล่างวิ่งห้าเม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์บ่เปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงแค่บนนะคะบนที่แรกเพิ่นให้ศูนย์มาเม็ดเดียว อ่าโค้งสุดท้ายมาให้สี่นะคะ เอฟ ซี ว่าตัวใดงาม จัดไปเนาะค่ะแม่เพ่นบอเอาออกเนาะแม่เพ่นจะเพิ่มมาใส่นี่แล้วก็แล้วเนาะค่ะ เนาะศูนย์กับสี่นะคะ แต่ว่าเด่นที่สี่นะคะ ส่วนล่างห้าเม็ดเดียวบ่เปลี่ยนแปลงเด้อจ้าเนาะของแม่ค้าค่ะเลขวิ่งแม่ค้า งวดที่แล้วให้มา หนึ่งเม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์ล่างอย่างเดียวเนาะข้างบนศูนย์งวดที่แล้วบอมานะคะ มาแค่ล่างงวดก่อนฟันธงให้เก้าเม็ดเดียว มาล้านเปอร์เซ็นต์บนล่างมาล่างนะคะ เอฟ ซี เนาะก็ สองงวดแล้วที่เพิ่นให้มาเขาเนาะค่ะเลขวิ่งของเพิ่นงวดนี้มาเบิ่งกันต่อนะคะเป็นงวดที่สาม เนาะบนศูนย์ รอบแรกให้มาศูนย์รอบที่สองวันนี้ให้มาสี่เม็ดเดียว บนนะคะล่างวิ่งห้าเม็ดเดียวเหมือนเดิมเนาะ มาเบิงของพ่อเกลียงค่ะล่างค่ะล่างโค้งสุดท้ายเนาะอ่ะมาเบิงชุด แรกที่ให้มากับชุดโค้งสุดท้ายพร้อมๆกันเลยเนาะเพราะว่าแม่เพ่น ผู้ใดมักตัวใดแต่ว่าวิ่งลูดยังมาตัวเดิมนะคะบ่เปลี่ยนแปลงเด้อ วิ่งลูดล่างของพ่อเกลียงสี่เด่นสี่รองห้าเหมือนเดิมนะคะหลักสิบก็สี่กับห้าหลักหน่วย อ่าโค้งสุดท้ายเปลี่ยนแปลงนะคะมีเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเนาะ ชุดเน้นสองตัวมีสี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า แปดชุดรองสาม ศูนย์กับห้า สามนะคะ อันนี้ชุดแรกให้มาเนาะ อันนี้ชุดโค้งสุดท้ายอ่า เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอไว้เบิ่งเอานะคะ อ่ะได้ชุดโค้งสุดท้ายล่างแล้วเนาะ มาเบิง บนค่ะบนของพ่อเกลียง ค่ะชุดบนนะคะของพ่อเกลียง วิ่งเด่นห้ารองหกเหมือนเดิมนะคะวิ่งลูดเด่นที่ห้ารองหกเหมือนเดิมหลักร้อยมีห้า หก เจ็ดหลักสิบมีแปด แล้วก็ มีแปด เก้า ศูนย์เนาะหลักหน่วยมีห้า หก แปดนั่นเองค่ะก็เพิ่นจับคู่ชุดสองตัวมีแปด ห้า แปด หก เก้า ห้า เก้า หกที่แรกเพิ่นเน้นให้ที่แค่เก้า ห้าเม็ดเดียวโค้งสุดท้ายมาเพิ่มเติมเน้นที่แปด ห้ากับแปด หกนะคะที่วงกลมให้เนาะ นะคะรองก็เป็นเก้า หก ส่วนชุดสามตัวบนมีห้า แปด ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด เก้า ห้าเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งคู่ห้า แปด หกนะคะ ของพ่อเกลียงเนาะโค้งสุดท้ายบนก็ตามนี้เลย ชุดสองตัวเน้นแปด ห้า แปด หก เก้า ห้าชุดสามตัวบนเน้นที่ห้า เก้า ห้าแล้วก็เจ็ด เก้า ห้า อ่ามาแล้วบาทนี้ เลขติดสามตัวของอาจารย์ไสวงวดนี้ได้มา ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเนาะก็คือสอง สาม สี่เด่นที่สี่ตัวประกบห้า หก เจ็ด หนึ่งเน้นเด่นที่ห้านะคะนี่ค่ะงวดนี้เด่นสี่รองห้านะคะตัวเลข เด่นสี่รองห้าจะเป็นตัววิ่งตัวลูดนะคะ เอฟ ซี จะเป็นตัวเด่น อ่า นี่ค่ะ งวดที่แล้วอาจารย์ไสวให้มาเจ็ดแปดเก้าเนาะ นี่ค่ะ เจ็ดแปดเก้ามาที่เก้าล่างนี่ค่ะ เพิ่นให้มาจับคู่ให้รอบแรกก็คือเก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้ามาที่หนึ่งเก้าล่างเนาะค่ะ เลขออกเก้าหนึ่งนี่ ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยมาเนาะค่ะ งวดก่อนหลุดเนาะ ปีนี้หลุดไปสองงวดแล้วเนาะค่ะ มางวดนี้รอลุ้นกันต่อให้มาเนาะ สอง สาม สี่นะคะ เลขติดสามตัว ส่วนตัวประกบมีห้า หก เจ็ด หนึ่ง เด่นที่ห้าเนาะตัวประกบ ส่วนตัวรอง เออ ส่วนตัวเลขติดสามตัวเด่นที่สี่นะคะ แม่เพ็ญกับเว้าซับสนซับไปซับมาอยู่เนาะ อ่างวดที่แล้วเข้างวดนี้ลุ้นกันต่อ มาเบิ่งตัวจับคู่ของอาจารย์ไสวเด้อค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญบ่เขียนแซมกันมันเต็มมันจ่อหน้าจอจอจออ่ากระดาษโพดเนาะแม่เพ็ญเลยเขียนอีกใบค่ะ ส่วนตัวจับคู่ถ้าจับชุดเต็มเนาะก็จะมีสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ดนะคะ จะเป็นแบบชุดวินเลยเนาะเพิ่นจับเนาะสาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดนะยังขาดแค่หนึ่งไปนะคะหนึ่งเพิ่นบ่จับให้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักหนึ่งก็จับใส่หนึ่งนะคะสามตัวนี้เนาะ ถ้าบ่มักหนึ่งก็จับใส่ตัวอื่นผู้ใดมักตัวใดเนาะหรือว่าผู้ใดมีเลขวิ่งรูดดีๆก็เอามาจับใส่นี่ค่ะก็เอาเลขวิ่งแม่ค้ามาจับใส่ก็ได้เนาะ นี่ค่ะ โอ้ก็ตรงกับเลขวิ่งของแม่ค้านี่นะเนาะต่างแต่บ่มีศูนย์ พิจารณาเอาเด้อค่ะทุกๆอย่างที่แม่เพ็ญเอามานำเสนอให้ก็ให้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ สอง สาม สี่เด่นสี่ก็ตรงกับของแม่สระบุรีตรงกับของแม่ค้าเนาะค่ะสี่ส่วนห้าก็ตรงเลขล่างของแม่ค้าเหมือนกันเนาะ อ่ะผู้ใดมักตัวใดก็จัดไปแต่ว่าแม่เพ็ญมักตัวนี้เด้อค่ะ นี่แม่เพ็ญจับแล้วตัวนี้ สี่ห้าห้าสี่นะคะแล้วก็ตัวนี้ด้วยแม่เพ็ญชอบ สองห้าห้าสอง แม่เพ็ญซื้อลอตเตอรี่ไว้สองเนาะ นี่นี่นะคะ สองคู่นี้ อ่ะไปต่อค่ะ มาต่อที่ของเขาฝากมา รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะวิ่งลูดบนล่าง มาศูนย์กับหนึ่งนะคะ ของเขาฝากมาวิ่งลูดบนล่างมาศูนย์กับหนึ่งจับคู่ชุดสามตัวบนหนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่งห้า ชุดสองตัวบนล่างศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่กับหนึ่งห้านั่นเองค่ะ ส่วนงวดที่แล้วเนาะ แปดกับเก้านะคะบอมาเนาะเออมาที่เก้าเป็นไม่เพ่นก็ได้มาเก้าล่างเนาะจับคู่บ่เขาเนาะให้เก้าหกเก้าเจ็ดเลขออกเก้าหนึ่งนะคะ มาที่เก้านะคะตัววิ่งตัวรูดนะคะแม่เพ่นเวาพิษเข้าที่เก้าล่างเนาะจับคู่ให้บอเขาสำหรับงวดนี้วิ่งลูดบนล่างมาศูนย์กับหนึ่งชุดสามตัวบนหนึ่งศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์หนึ่งห้าชุดสองตัวบนล่างมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่กับหนึ่งห้านั่นเองค่ะ สี่คู่นะคะ ของเขาฝากมาค่ะ มาต่อที่ของตาปากน้ำโพ งวดนี้ค่ะตาให้มามีเลขเบิ้ลด้วยเนาะค่ะอ่ะวิ่งลูดบนล่างหกกับเก้านะคะจับคู่ชุดสามตัวบนเก้าหกหกและหกเก้าเก้าชุดสองตัวบนล่างหกหกเก้าหกหกเก้าเก้าเก้านะคะ ก็มีทั้งหมดสองคู่สามคู่ด้วยกันเนาะ ของตาปากน้ำโพค่ะวิ่งลูดบนล่างมาหกกับเก้าเด้อจ้ะเนาะ ส่วนงวดที่แล้วเนาะ ตาให้มาวิ่งลูดแปดกับหนึ่งมาที่หนึ่งค่ะที่หนึ่งล่างเนาะเสียดายเนาะ แปดหนึ่งเลขออกเก้าหนึ่งนะคะ เนาะให้มาแปดหนึ่งเลขออกเก้าหนึ่งงวดนี้ให้หกกับเก้าบนล่างชุดสามตัวบนเก้าหกหกและหกเก้าเก้าชุดสามตัวเอ่อชุดสองตัวบนล่างหกหกเก้าหกหกเก้าเก้าเก้านั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ของเขาฝากมาแล้วก็ตาปากน้ำโพนะคะ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะรัฐบาลไทยพรุ่งนี้พ่อจะปล่อยให้นะคะ ตอนเช้าเนาะ อ่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะผู้ใดมีชอบตัวใดมักตัวใดก็จัดไปเนาะค่ะอยู่ที่ดวงไผดวงมันเนาะดวงดีดวงเปิดกะหยิบจับคู่เดียวสองคู่ไปซื้อกะถึกเนาะค่ะ ช่วงช่วงอ่าดวงบ่เปิดนี่ซื้อเป็นหลายๆคู่กับบ่ถึกนะคะคือแม่เพ็ญนี่ล่ะบ่ต้องเว้าอื่นหวังไกลดอกค่ะ ซื้อยาวเป็นหางว่าวก็ยังบ่ถึกเนาะ คือเมื่อคืนนี่ซื้อเลขลาวเบิด สามพัน กว่าถูกเลข อ่าตัวรูด ซื้อเลขตัวรูด สองพัน เฮ้ย เงินหลาย สองพัน ก็ได้แต่พันกว่านึงเนาะ เอฟ ซี เนาะขาดทุนคือเก่า อ่าๆสู้ๆค่ะงวดนี้ขอให้ปังๆกันยกช่องนะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ